หลานบอกส่ง น้อยหนามาให้ใช่หรือไม่เอ้ยเปิดเลยแอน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 
กำลังอยากได้
โซดา
โอ้คือดีแท้ว่ะคือดีแท้เนี่ยกำลังสิถามหาอยู่น่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์คนแก่นะคะ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง หลานบอกส่ง น้อยหนามาให้ใช่หรือไม่คุณยายคุณแม่แม่เปิดดูสิ
เปิดของ
กล่องอีหยังเอาเอาเปิดเปิดเปิดเขาบอกเขาส่งบักเขียบมาให้บักเขียบบ้านเฮาก็คือน้อยหนาไง เปิดเลยแอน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  อ่าซอยซอยซอยแม่นบักเขียบบ่ แม่นบักเขียบบ่แม่คุณแม่ขา เปิดบังดู โอ้ย ดูกันนะแม่นบักเขียบบ่ แม่นบักเขียบบ่บังดู
โอ้พุทธวจนะโอ้ก็ดีแท้เนี่ยกำลังสิถามหาอยู่น่ะ โอ้โห สุดยอดเลย
บ่แม่นบักเขียบว่าคุณยาย เขาคือว่าส่งบักเขียบมาให้ว่าสั่นกล้องนี่น่ะ
อืม
เนี่ย อีหยังเนี่ยเอาอ่านบังดู
พุทธวจนะ
เนี่ย
โสดาบัน
อันนี้เด้
อานาปานสติ
อันนี้อันยื่นให้กล้องบังดูเนี่ยแม่นบักเขียบบ่ เนี่ยเอาคุณยายจับบังดูมันบักเขียบบ่
อืม
เนี่ย
อืม
เนี่ย เป็นจังไดดีใจบ่ เนี่ยอันนี้อีกอีกนี่อีกเล่มนึงนี่เบิ่งดูนี่
โอ้ ก็ดีแท้วะ
เล่มไม่ใหญ่มากแต่กระทัดรัดสวยงามมากเลยพุทธวจนะเนี่ย
โอ้กำลังอยากได้
โสดา
ถามหาอยู่ โอ้ก็ดีแท้วะ
ดีใจมันบ่
ดีใจแล้วเนาะ
เนี่ย สองเล่มเลยนะคะเอาถ่ายใกล้ๆเนี่ยถ่ายใกล้ๆเลยเอาเปิดเบิ่งดูแต่ละเล่มเปิดเบิ่งดูถูกใจบ่ เนี่ยเบิ่งข้างในดูนั่น
มหา นามว่าไม่อ่านบ่ได้หรอกเนาะ
ตัวน้อยหลายบ่
ตัวน้อยบ่แต่ว่าอ่านกลางเว้นได้อยู่นี่ อ่านกลางเว้นได้อยู่
อ๋อ นี่น่ะเบิ่งดู
โอ้ก็ได้ไวแท้วะ ท่านจะ ไม่ต่ำทราม การกิริยาของท่านจะไม่ต่ำทราม มหานามะ อริยสาวกผู้ประกอบ เฉพาะตนดังนี้สามผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ว่า สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว
แม่ หนังสืออันนี้แม่มักอยู่บ่
มักตัว
แม่ว่าหนังสือหยังเนี่ยเอา
พุทธวจนะของพระพุทธเจ้าโสดาบันนั่นนี่
อ่า อันนี้ก็พุทธวจนะเนาะ
อืม
ของอาณา
อาปานาสติ
อานาปานสติ
เออที่เฮาเรียนอยู่เดี๋ยวนี้ที่เฮาฟังอยู่นี่
บัดนี้แม่มักอยู่แม่นบ่ถูกใจอยู่แม่นบ่
อืม
บัดนี้แม่จะไปหยังนี่สองเล่มนี่แม่จะไปหยัง
เอาก็มาอ่านตัว
อ่านปฏิบัติธรรมบ่เอออันหันหน้าไปทางกล้องแน่แม่หันไปกล้องเพิ่นเบิ่งให้อันพี่น้องเฮาเบิ่งแหน่พี่น้องบ้านเฮาเบิ่งแหน่นี่เคยมีบ่นี่พุทธวจนะนี่คุณยายจะมาอ่านมาปฏิบัติธรรมเด้อลูกหลานส่งมาให้
อืม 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 สติปะ
มักหลายบ่มักอยู่บ่
สติปัฏฐานสี่กับ
มักหลายอยู่แม่นบ่อยากได้หลายแม่นบ่
อืม เหลือมรรคมีองค์แปด
อ๋ออยากได้อยู่ติอ๋อเอาไปอ่านเนาะ
ผู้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 ได้เป็นโสดาบันนี่บ่ตกนรกเลย
บ่
อ้าฟังอยู่หั่นจักสิฟังอิหยัง
แล้วอันแล้วอันคันอันนั่นแล้วสิเอาไปทำบุญให้คนอื่นต่ออยู่บ่
บ่บ่ เอามาไว้ลูกให้หลานอ่านให้มันเข้าใจธรรมะบ่รู้จัก
อ๋อ อืม
ถิ่มไว้จั่งซี้มันก็จับอ่านแล้วแต่มัน
ลูกลูกหลานมันบ่มีผู้ใดสนใจธรรมะเลยแม่นบ่
โอ้ก็สร้างหัวมันแหละ
เออ
โตไผโตมันล่ะ
เอออืมโอเคบัดนี้
อ๋อ คือได้ไวแท้วะ
เออบัดนี้ก็อันจั่งซี้เนาะพี่น้องช่องเฮามื้อนี้เล็กๆน้อยๆบัดนี้
นั่น อือ
ช่องเจ๊โหน่งลูกอีสานค่อยติดตามตอนต่อไปมื้อนี้เล็กๆน้อยๆกับธรรมะธรรมะนะคะธรรมะธัมโมกับคุณยายสมานดีกล้องสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สวัสดีเราดูฟัง